สวัสดีค่ะผมเก็บแค่ว่าอีบอมค่ะมาพบกับในเกม Free Fire ในเองค่ะในเมื่อตอนนี้ฉันไม่ได้เล่นเกมมานานมากไม่ได้ถ่ายให้คนดูนานมากช่วงนี้ก็
We all deserve the truth.
นั่นนั้นเลยค่ะมาค่ะเล่นเกมค่ะ เริ่มเลยค่ะเดี๋ยวเราขอไปแต่งตัวสักแป๊บนึงนะคะไม่เอาละครไทยค่ะ โอเคค่ะแต่ให้มันเซ็กซี่นิดนึงนะคะอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนกันดีกว่า ไม่อยากใส่ปืนแล้วอะขี้เกียจอ่ะอ่ะไม่ค่ะแล้วก็เริ่มกดเลยค่ะเริ่มเลย โอเคค่ะ เราก็ได้เข้าเกมที่เรียบร้อยแล้วไม่มีสามคนวะ อ่ะช่างมันเลยค่ะนี่นะคะ ไม่มีตังเติมไอ skin ไหนมีแค่ศูนย์ค่ะ ไม่มีตังค์อุ้ยตายของฟรี ของฟรีของฟรี ของกระจอกอ่ะ หน้ากากนี้น่าจะเป็นหน้ากากของคนทานาซิกะนะคะ ของฟรีของฟรีหรือเปล่าของฟรีของฟรีอยากห้ามใครไม่มีใครจะมาห้ามของฟรีฉันได้โอเคได้แล้วค่ะ อุ้ยไม่ได้เขาเล่นน้ำไม่รู้ว่าเครื่องบินเป็นอย่างนี้เลยนะ เครื่องบินลายสวยมากของทันจิโร่ รีบลงลงไปซะ กดออกรู้อยู่ว่าถ้าเรากดออกมันจะไม่ไปพร้อมกัน เล่นไม่ค่อยเก่งอะไรโกโก้ด้วยอะไรโกสีดาวเอง ไม่อยากขึ้นแพทจริงๆเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับคนกระจอกอะ เล่นเล่นนะสีมือก็ไม่ดีหรอก แล้วอะ อืม เฮ้ยมันมีคนขี่สีแดงๆแปลว่ามีคนแถวนี้นะ ของใจของใจจนในใจฉันมาว้าว อันแน่ ปึ๊บ แล้วคุณไม่ต้องสงสัยนะคะที่มันไม่มีเสียงและปิดเสียงค่ะจะได้ไม่รบกวน เอ้ย หนีหนี นี่อุ้ยกระสุนน้ำหมดด้วย อุ้ยอุ้ยมันจะไปบ้านนู้นจะไปบ้านนู้น อย่าคิด อย่าคิดเชียวนะไอ้ชายที่จะมาแย่งของของฉันมันมันเป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ย เดี๋ยวแม่งหนีหนีอ๋อหนีอ๋อหนีอ๋อเออกูดาวดาวได้หนึ่งคนแล้วเว้ย เดี๋ยวเพิ่มเสียงนะตาต่อไป ไปไปไปเราอย่าไปตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะไอตรงรูปๆนกนกอ่ะ นั่นเลยค่ะอย่าไปนะคะ monster มันเกิดค่ะ เตือนไว้แล้วนะ นี่มีลูกกระสุนเลย คนแถวนี้ออกจะเยอะแต่ของก็เยอะนะคะ คนเยอะของเยอะ นี่สุดก็เป็นกระสุนเว้ย อืมเป็นปืนเป็นปืน อืม แถวนี้น่ากลัวจังเลยแถวนี้ยังเถื่อนอู้ ตกใจหมด ไหน แถวนี้ยังเถื่อนนะคะแต่ต้องใจเย็นด้วยค่ะ ใจเย็นนะคะดูให้ดีๆค่ะว่ามีคนไหมนั่นเลยค่ะ เราเจอคนเถื่อนค่ะแถวนี้มันเถื่อนนะคะ ดูให้ดีๆค่ะมันไม่เห็นแล้วค่ะ ออกมาไอ้ชายขอที่กูจะกระโจนไป ไม่เห็นเลย เออเออของห้าของห้า มันไม่ได้เปิดเสียงแล้วมันก็ไม่ได้ยินเลยอ่ะ นี่แหละค่ะข้อเสียถ้าเราไม่ได้เปิดเสียง แล้วล่ะค่ะคนหนึ่ง รู้สึกว่าตัวเอง ตายแล้วตายแล้วฉัน เพื่อนตายไม่ได้ไปชุบชิปมันไหมล่ะ แถวนี้มันเถื่อนนะคะต้องระวังเป็นแบบพิเศษ คนก็หายไปละ เราต้องระวังแบบพิเศษพิเศษนะคะไม่งั้นพลาดไปนิดนึงเราตายค่ะเพราะว่าเราเป็นคนสุดท้ายในทีมนะคะ ว่าตายแล้วตายตายตายแกแก เอาเฮ้ยอุตส่าห์ยิงหัว ปะโถเลเวลขึ้นไหมนะโอ้โห เลเวลขึ้นครับ เลเวลขึ้นในตัวเองอะนี่นะคะเปิดเพลงแล้วค่ะ เสียงนิดนึงนะคะรู้สึกว่าตัวเองดีใจมากเลยค่ะที่ตัวเองได้ อืม ดันแรงด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนเรานะคะ เราจะโชว์เพื่อนคนหนึ่งค่ะ อ่าแล้วก็ตั้งชื่อตามชนะอีคนนั้นนี่แหละค่ะ ก็อยากให้ดันแรงอยู่นะแต่ก็ไม่ถูกกันเท่าไหร่อ่ะก็เพื่อนที่โรงเรียนอะเนาะผู้ชายด้วยไม่ถูกกันเท่าไหร่หรอก กดเริ่มเลยค่ะตูมันตูแม่รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะเข้ามาในเกมแล้วนะคะเสียงดังมากค่ะต้องพูดเสียงนั้นโอ้โหของพี่ไม่ยอมหรอก อืมนี่ของฟรีแล้วกู ของฟรีของฟรี เราตามนั้นยี่สิบบาท อุ้ยของฟรีอีกแล้วของฟรีของฟรีมาเต็ม ของฟรีของฟรี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นะทำไมได้ของฟรีอ่ะ รู้สึกแบบเสียใจนะคะแต่มากค่ะที่ไม่ได้ของฟรี ผมจะลงที่ไหนตอนไหนคะ ไม่รีบลงไปก่อนละกัน
Linking with the internet. Almost.
อยากให้ทาง Free Fire อยากให้ทาง Free Fire ลง skin ตัวละครไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรชุดเสื้อประมาณเนี้ยนั่นแหละ อิชินาบุอ่ะ ก็หนึ่งก็อย่างนั้นแหละเนาะก็รู้ว่าเราสายเราสายอะไรชินาบุ ก็รู้อย่างนี้ว่าชอบตัวละครใดมากที่สุด ถึงจะเป็นเสาหลักที่อ่อนแอสุดก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ได้เป็นเสาหลัก ชุด character มันมาวิตอนเราไม่เอาของค่ะไม่เอาไม่เอา เก็บของเก็บของ นู่นไหนมีนู่นนู่นนู่น ไปค่ะเก็บของ อุ้ยมีทางไว้ไว้ปลาหัวค่ะ ไม่ใช่หนีกูตบคุณคนนะคะ อ่านี่นะคะ มีกระทะไว้ตบหัวคนด้วยนะคะ
ไปตรงนั้น
เจอใครตบค่ะไม่มีปืนกูตบอ่ะ โอ้โห อืมไม่ได้เล่นมานานเลยคุณ อ้วนไม่ได้เล่นมานาน อ้วนไม่ได้เล่นมานานเลยอ้วนไม่ค่อย
พบศัตรูแล้ว
เก่งเท่าไหร่นะที่อ้วนเล่นไปเมื่อกี้ดันแรงได้ ก็คือ อ้วนดันแรงมานานมากแล้วแต่ว่า อ้วนก็ดันไม่ได้สักทีเพราะว่ากว่ามันจะดันได้ก็นานนะอ้วน
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
อ้วนกว่าจะดันแรงได้มันนานนะ
ขอบคุณนะ
ตั้งจ๋าฉันมาแล้วสี่ร้อยพอดีไปกูเก็บไว้เก็บตังค์เพื่อน ไป เก็บไว้แบบ เหตุเหตุการณ์ต้องช่วยเพื่อน ของตรงนี้มันเยอะจริงๆเลยนะ วินั่นปืนอะไรอ่ะ ของ อ้วจะเอาปืนนี้สิของอ้ว อ้วจะทำอะไรก็ได้ จะมาช่วยเพื่อนได้ อืม เอาของฟรีกันแป๊บนึง อ่าฮะโอ้รู้สึกดีจริงๆเลย เมื่อกี้ไม่มีครบสามคนเนี่ยมัน แต่มันต้องตายแล้วไหมคะ อุซุยเทนเกนอุซุ อุซุยเทนเกน อุซุยเกนเทนกูทำไมมีหนวดวะอุซุยเทนเกนกู อุซุยมีหนวด มันไม่ใช่อ่ะมัน มันไม่ใช่แล้วนะ เราจะตีตีทำไมวะ ว่าตกใจคิดว่ามีคนชื่ออีก มีคนเอาของไปหมดแล้วนะ ก็ยังหลงเหลือให้อ้วนนิดหน่อย พอที่เลิกกันอ้วนละเบื่อเบื่อ เดี๋ยวเราจะเล่นโหมดอื่นให้ดูนะคะ แต่ขอเล่นโหมดนี้ให้ผ่านไปรอดๆก่อนค่ะ วิ ลา ลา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  มาล่าลาแล้วกูวะ ไงคะเหตุฉุกเฉิน เราเพื่อนตายค่ะ เราแค่ตายเท่านั้นอุ้ยเจอคนค่ะทุกคน อย่างนี้เราควรไปไหมคะ อยู่ก่อนค่ะแถวนี้เหมือนมีคน ตาย เผยยิงขนาดนี้เขาก็มาดิวะ อุ้ยงงจริงเลยลูก เจอคนทุกคนเราเจอคน เราควรวิ่งไปไหม สงสัยอยู่ว่ามีคนไหม โง่จริงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปนะคะ มันมันน่าจะเป็นมาแท็กคู่นะ เราต้องระวังให้มันอย่างมากเลยเฮ้ย จะหนีดีไหมอะ เฮ้ยมันมาเป็นแท็กคู่ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเป็นแท็กคู่ทุกคน เฮ้ยมาเป็นแท็กคู่ไม่รู้เลยเนี่ยแล้วมีปืนลูกซองลูกทรงนี่นะ ชุบดังเพื่อน ชุบดังไม่รู้ว่ามันเป็นแท็กคู่นี่นี่ โอเค ต้องลงไปตรงที่นี้ ไหนวะ เราจะลงไปบ้านตรงนี้นะ มาเป็นแท็กคู่ก็ตายสิวะ เห็นมันแท็กคู่ไม่ยอมหนีเลยเรา อืม โอเคลงมาละมีกระบอง ไว้ตีคนเดียวกู บายบาย ในตังแค่สามแค่สามร้อยอุ้ยเจะตกจะตก แล้วจะตีหาแปะมึงติ โอ้ยบัก เราควรทิ้งกระบองไหมนี่ หรือไม้เบสบอลน่ะ อุ๊ย ของไม่ดีกูไม่เอา เอ๊ะ ของนี้อะเปล่าว่าในนั้นมีของดีว่าจะได้เอา ใครมาเปิดลัง หมอจะมีมีคนนะ ไปเปิดได้แล้ว ไปของก็ไม่แย่ ของไม่แย่เลยแก มา อุ้ย อุ้ยลูกซองหรือเปล่าอุ้ยลูกซอง เออลูกซอง เดี๋ยวต้องอยู่เกาะกลุ่มกันด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตายเหมือนตอนนั้นอีก เฮ้ยเจอคนมันเป็นแท็กคู่แล้วควรเสือกไหมคะ ไม่ค่ะเดี๋ยวตายเหมือนตอนนั้นอีกหลบต้นไม้กันค่ะ ยังเห็นอยู่นะว่ามันเป็นแท็กคู่กันนะอุ๊ยนี่ไงคะเริ่มแล้วค่ะมันเริ่มแล้วเออเออเออปังห้าปังห้าแม่มึงตาย อุ้ย แสบใจเหลือเกินค่ะทุกคน แสบใจเหลือเกิน มันเสียจริงๆเลยค่ะ นั่นไงตายแล้ว มาค่ะเดี๋ยวเวลาเป็นตัวทำประโยชน์ให้เพื่อนนะคะถอยค่ะเพื่อนถอยค่ะ ออกมาเลยนะผมห้า เออปังแม่แม่มึงได้ ชุบชุบคอยดัง เออขอบใจหลายๆเลยพี่น้อง เขาว่ามีประโยชน์ สู้ของจะหมดแล้ว นี่มันขยนอะไรมา หลบค่ะอย่างนี้ก็ต้องหลบเสีย เราหาพร้อมเหรอ มันมา เออตาย หมดหมดกันหมดกัน โอ้โหออกออกค่ะออกออก โอเคนะคะ เลเวลเราเพิ่มค่ะถ้าคนไม่ได้สักคนก็ตัวถ่วงนะคะ ค่ะ